สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมเซลซิ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเจอกับซิ่งเช่นเคยนะครับซิ่งมีรถเข้ามาใหม่แนะนำเพื่อนๆพี่ๆ ให้รับชม1คันนะครับเห็นภายในกันแล้วใช่ไหมครับดูมันกว้างขวางใช่ไหมครับน่าใช้งานมากๆเลยเจ้าคันนี้นะครับเป็นเจ้าตัว Nissan Pulsar 1.6V เกียร์ออโต้นะครับปี 2015 นะครับ รถคุณผู้หญิงใช้มือแรกมือเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับราคาไม่แพงด้วยนะครับเพียงแค่ 259,000 บาทเท่านั้นเอง ไม่ผิดครับ 259,000 บาทเท่านั้นเองนะครับไม่เคยชนหนักไม่เคยติดแก๊ส ฟรีดาวน์นะครับจัดเต็มได้นะครับผ่อนเพียงแค่ 5,000 ต้นๆเท่านั้นเองถ้าจะฟรีดาวน์หรือใครอยากจะผ่อนน้อยกว่านั้นคุณลูกค้าดาวน์เพิ่มมาได้เลยครับผมจะได้ผ่อนเบาๆนะครับได้เลยนะครับมีปัญหา ตอนนี้นะครับเรามีบริการนะครับ นัดไฟแนนซ์นะครับไปทำสัญญาที่สาขาใกล้บ้านลูกค้าได้นะครับแล้วที่สำคัญเวลาผ่านแล้วลูกค้าไม่ต้องขึ้นมารับรถเองเรามีบริการจัดส่งรถให้ด้วยนะครับผม นะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเจ้า Pulsar คันนี้เนี่ยมันจะสวยงามขนาดไหนน่าใช้ขนาดไหนตามซิ่งมาเลยดีกว่า ไปเลยครับ มาเริ่มกันที่ภายนอกกันเลยนะครับด้านนอกนะครับสำหรับเจ้าตัว Nissan Pulsar คันนี้นะครับเป็นสีขาวมุกนะครับยอดนิยมนะครับ นะครับสีขาวมุกแบบนี้นะครับ Pulsar เนี่ยก็จะเป็นรถ C segment สไตล์5ประตูนะครับสไตล์แฮชแบ็ก5ประตูแบบนี้นะ ใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายมากๆเลยนะครับด้านนอกนะครับ ตัวไฟเลี้ยวนะครับจะติดมาที่หูกระจกให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมีปุ่ม Keyless Go นะครับสามารถล็อกรถและปลดล็อกรถจากด้านนอกได้นะครับผม ล้อแม็กนะครับ ขอบ10ขอบเท่าไหร่เดี๋ยวดูแป๊บ จำไม่ได้ อ่ะขอบ16นะครับ ขอบ16ยางใหม่นะครับยางปี2020ตรงนี้นะเห็นไหมเอ่ยนี่นะครับปี20เลยดอกล้นๆนะครับได้ไปก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนยางแล้วใช้งานได้เลยนะครับ สไตล์5ประตูเนี่ยก็จะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้แล้วนะครับผม ห้องเก็บสัมภาระก็ค่อนข้างกว้างขวางนะนี่นะครับผม กว้างขวางเลยนะครับ คิ้วกันศาสตร์ตกแต่งมาเรียบร้อยนะครับลูกค้าเดิมติดคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้วนะครับผม มา ภายนอกนะครับดูกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูออปชั่นภายในกันบ้างนะครับว่า Nissan Pulsar คันนี้เขามีอะไรมาให้เราบ้างนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากที่แผงประตู นะครับเป็นเบาะหนังแผงหนังนะครับลาย Kevlar มาให้แล้วนะกระจกไฟฟ้าออโต้1บานนะครับปุ่ม central lock ตรงนี้นะครับผม นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนั่งนะครับ นี่นะครับ ตัวกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ที่สำคัญพับได้นะ พับหูกระจกได้ด้วยนะครับผม พวงมาลัยฟังก์ชันนะครับผม control เครื่องเสียงจากตรงพวงมาลัยได้นะครับแอร์นะครับ ขออนุญาตเปิดแอร์นะครับ เป็นแอร์ออโต้นะ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ ฝั่งใครฝั่งมันนะ ปุ่มสตาร์ทตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ วิทยุเดิมๆนะครับ จากโรงงาน เกียร์นะครับ แบบ CVT นะ ก็มีลาย Kevlar ตรงนี้เท่ๆนี่ตรงนี้ ที่ชาร์จโทรศัพท์นะเอ้ยไม่ใช่ที่ชาร์จ พลังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่สนับสนุนให้ สูบบุหรี่นะในรถนี่นะ มีเครื่องหมายห้ามสูบบุหรี่แห่ ถุงลมนิรภัยมีมาให้ในคู่หน้านะครับ มีให้2ใบนะครับผม คอนโซลกลางนะครับ มีที่วางแก้วน้ำนะครับ2อันนะครับผม ช่องเก็บของนะครับ แล้วก็มีจุดชาร์จ USB อยู่ตรงนี้นะ ไม่แน่ใจอาจจะมืดนิดนึงมองไม่เห็นนะ อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เบาะหลังเนี่ยกว้างมากๆ นั่งสบายมากๆนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านหลังกันอีกทีนะครับ อ่ะโอเค เบาะหรือว่าตัวชุดเบาะเนี่ยยกมาจากซิลฟี่ทั้งชุดเลยนะ เหมือนกันเด๊ะๆเลยพวงมาลัยนี่เหมือนกับซิลฟี่เลย เครื่องยนต์ก็เครื่องยนต์เดียวกันนะครับ ก็เรียกว่าเรื่องอะไหล่นี่ไม่ต้องกังวลนะ ว่ามันจะหายากนะครับ เพราะว่า ใช้ได้กับในซิลฟี่นะครับผม นี่นะครับ ห้องโดยสารด้านหลังกว้างๆแบบนี้นะ มีที่เท้าแขนที่วางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็เบาะตัวนี้นะครับ พับได้นะครับ 60-40 นะครับ ก็เรียกว่าถ้าเรามีของนะครับพาดยาวมาได้เลยนะครับผมอ่ะด้านหลังตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะครับผมก็เรียกว่าคน นั่งด้านหลังเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าจะร้อนนะครับผมนี่นะครับ ประโยชน์ใช้สอย เยอะแยะมากมายนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่สนใจเจ้าตัว Nissan Pulsar 1.6V ปี 2015 คันนี้นะครับ ราคา 259,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ โทรหาซิ่งนะครับ โทร 086-312-4545 นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ รถเดิมนะครับ ไม่ชนหนักไม่ติดแก๊สแน่นอนนะครับ สวยๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ก่อนจะไปนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe รถกดช่องไว้นิดนึงนะครับ จะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ๆ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม